สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT Tarot หกเก้า อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะจะมาสุ่มแรนดอมให้ในหัวข้ออะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอกนะ เดี๋ยวจะไพ่นี้ นี้แล้วก็ ทาโร่ทีหลังนะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอก แรนดอมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อยากให้ทุกคนใช้ดุลยพินิจและก็วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะ สิ่งที่ไพ่ทาโร่อยากจะบอกคุณ คนที่ดึงดูดกับแรนดอมนี้ในวันนี้คืออะไรคะ สิ่งที่ไพ่ทาโร่อยากจะบอกคุณ โอ้โห แสงสว่างพระอาทิตย์นะคะ เป็นวันที่สดใส อิ่มเอมใจ รื่นรมนะคะ เขาเปิดสี่ใบพอละอันนี้ อ่า สมดุล balance ชีวิตมีความสุข สมบูรณ์นะคะ อืม คุณใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางสายกลางอย่างแท้จริงนะ สิ่งที่ไพ่ทาโร่อยากจะบอกคุณ ไม่หวานจนเกินไป ไม่หวานไม่ขม เหมือนคุกกี้ คุกกี้ไม่ใช่หวานนะคะทุกคน อ่า ชีวิตที่รื่นรมสบายใจ เอ๊ะ ทำไมมันออกเหมือนไพ่เมื่อวานเลยแฮะ อุดมสมบูรณ์นะคะ ความอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขจะเข้ามาสู่คุณนะ นี่สุขภาพจิตสุขภาพใจดี ร่าเริงสดใสนะคะ คุณอาจจะได้มีการเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวคนรัก ได้ผ่อนคลาย ได้ดูแลตัวเอง ได้ทำอะไรให้ตัวเองมากขึ้น มีกิจกรรมระหว่างครอบครัวเนี่ย ถ้าใครที่ตอนนี้อยู่คนเดียวหรือยังไม่มีใครก็มีความสุขอยู่กับตัวเอง อยู่กับสิ่งแวดล้อม สิ่งรอบข้าง อาหารการกิน ได้ทำในสิ่งที่รัก ได้ทำในสิ่งที่ชอบนะคะ อยู่บนทางสายกลางอย่างแท้จริงนะ คนที่ดึงดูดกับแรนดอมนี้คุณเข้าใจในชีวิต <laughs> สัจธรรมแล้วนะคะ เพราะว่าจะไม่พูดเรื่องธรรมะก็ไปซะแล้ว ไปแล้วนะจ๊ะ ไม่พูดไม่ได้นี่ นางฟ้ากับเดวิลเข้ามา ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสรภาพอย่างแท้จริงนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ก้าวมาสู่ขั้นนี้ อีกหน่อยคุณจะก้าวมานะ คุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างนี้ ไม่ช้าไม่นานนะคะ ใครที่เป็นอยู่แล้ว คุณก็จะสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปในชีวิตของคุณนะ เออ ก้าวเข้ามาปีใหม่นี้หลายๆคนหลายๆพลังงาน รู้สึกว่าจะเข้าใจอะไรหลายๆหลายๆอย่างมากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกว่าจะปล่อยวางได้มากขึ้นนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูไพ่สำหรับนี้นะคะ อีกสี่ใบ มีอะไรอยากจะบอกคุณ เดี๋ยวรอสักครู่นะ กลับหน้ากลับหลัง <coughs> วันนี้ก็แม่หมอก็ตื่นช้านะคะ ออกกำลังกายค่ะ <laughs> ช่วงนี้ต้องออกกำลังกายดูแลตัวเองหน่อยแล้วนะ สี่ใบ อ้อเหมือนเมื่อวานเลย ฟินิกซ์ทองคำ สิ่งที่คุณคิดว่าทำสำเร็จแล้วหรือตายไปแล้ว กลับมาชีวิตอีกครั้งหนึ่ง นี่ คุณ ที่จริงคุณก็ก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม Death and Rebirth น่ะ ฟินิกซ์ ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายในชีวิตของคุณ คุณตื่นรู้แล้วนะคะ ชีวิตของคุณ ไม่มีอะไรที่จะมาบั่นทอนจิตใจหรือมาทำลายคุณได้อีกแล้วนะ ต่อไปนี้ นางเงือกและเต่าผู้เฒ่าจะสอนคุณ อ่า อาจจะมีญาติผู้ใหญ่หรือใครที่จับตามองคุณอยู่ เอ็นดูคุณและคอยชี้นำทางสว่างให้กับคุณอยู่นะคะ คนที่คุณเคารพนับถือน่ะ ชี้ทางสว่างให้กับคุณนะ คุณจะไม่โดดเดี่ยว หรือเดินหลงทางอีกต่อไปแล้ว วูฟมูน หมาป่าดวงจันทร์ ฉันจะดูแลคุณเอง นี่ เซนส์และสัญชาตญาณของคุณตื่นขึ้นแล้วนะคะ คุณรู้ว่าสิ่งไหนที่คุณควรจะเก็บเอามาใช้ และคุณก็รู้ว่าสิ่งไหนที่มันไม่ดีกับคุณนะคะ สัญชาตญาณของคุณจะอยู่เคียงคู่กับคุณ ตัวตนภายในของคุณน่ะ จะเป็นเพื่อนคุณ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ จงเดินตาม และเชื่อสัญชาตญาณของคุณนะคะ สหายแปลกหน้าในสถานที่แปลกหน้าความท้าทายใช้จินตนาการของคุณ โอ้ คุณจะได้เจออะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆนะคะ ได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ อะไรเดิมๆ สิ่งโศกเศร้าเหงาใจที่ทำให้คุณทุกข์ใจ แบบนั้นคุณจะไม่ได้อยู่ในสภาวะหรือสถานการณ์นั้นอีกต่อไปแล้ว ชีวิตของคุณก้าวเข้าสู่ปฐมบทใหม่ ชีวิตใหม่ ประสบการณ์ใหม่ๆ นะ ผู้คนใหม่ๆ จงเปิดใจยอมรับมันแล้วก็เรียนรู้มันนะคะ โอเค ให้ก็จะบอกอันนี้ เดี๋ยวขอเก็บนิดนึง มันไม่มีพื้นที่ อันนี้ไว้นี่แหละ ชอบสีสันสวยดี <coughs> ไหนมาดูไพ่ทาโร่สิ สิ่งที่ไพ่ทาโร่อยากจะบอกคุณ อืม เราจะเช็คพลังงานไหมอ่ะ ไม่เช็คดีกว่าเนาะ สิ่งที่ไพ่ทาโร่อยากจะบอกคุณในช่วงนี้คะ อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาไม่นานนะ พลังงานก็มีเปลี่ยนกันได้ โอ้ Three of Cups งานเลี้ยงสังสรรค์เฉลิมฉลองนะคะ เพื่อนฝูง อะไรใหม่ๆ ชีวิตที่รื่นรม สนุกสนาน Justice จริงแท้แน่นอนนะคะ ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ Justice ราศีตุล ได้เวลาของคุณแล้ว ได้เวลาที่คุณจะได้รับอะไรดีๆ อะไรใหม่ๆ ได้เวลาก้าวออกมาจากอะไรเดิมๆ หันหลังให้กับสิ่งเดิมๆ ความทุกข์ เศร้าเหงาใจนะคะ อะไรก็ตาม ที่ทำให้คุณรู้สึก ไม่ดี คุณก้าวออกมาแล้ว สามไม้สามไม้เท้า ธาตุไฟ เมฆสิงห์ธนู อัศวินเหรียญ ได้เวลาเดินทางก้าวเข้าสู่ ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง การงาน การเงิน งานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ความมั่นคงนะ ชีวิตที่ มั่นคง Page of Cups อืม คุณจะเจอเจอกับ คนดีๆ บุคคลที่พร้อมที่จะ ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือคุณ เป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือนะ ชอบให้ ให้ความรัก ความจริงใจ ให้ผู้อื่นก่อน นะคะ คุณจะเจอคนแบบนั้นนะ จะมีผู้คนเข้ามาลายล้อมมอบความรักให้กับคุณ โว้ว The Star หรือจะเป็นตัวของคุณเองนะคะ ที่จะได้ เข้าไปช่วยเหลือผู้คน ช่วยมอบความรัก ความเมตตาให้ มีแต่ให้ความปรารถนาดีให้กับผู้คนนะ ช่วยเยียวยาจิตใจของผู้คนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา The Star ราศีกุม มีจิตเป็นกุศลน่ะ จิตเป็นกุศล คุณอาจจะ อืม ตั้งแต่ก้าวเข้ามาปีนี้แล้วแหละ คุณอยากจะ ให้ อยากจะช่วยเหลือผู้คนมากขึ้น อยากจะเป็นผู้ที่ ให้ความช่วยเหลือคนอื่นน่ะ อืม มีจิตแห่งผู้ให้เนี่ย The Star เนี่ย ตื่นรู้แล้วนะ จิต สว่างไสว ให้โดยที่ไม่หวังอะไรด้วยนะ The Star Nine of Wands การงานที่อาจจะเยอะขึ้น จะมีความท้าทายอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณ ได้ต่อสู้ ได้อดทน ได้วิริยะอุตสาหะนะคะ ใช้ความอดทนของคุณ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความอดทน อยู่แล้วนะ สบายๆสำหรับคุณ ออฟสอร์ด อืม สิ่ง คุณน่ะเป็นคนที่ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง ชอบเรียนรู้ ชอบที่จะทำอะไร ตื่นเต้นท้าทายใหม่ๆ ให้กับตัวเองเสมอ แล้วก็ ไม่หวาดกลัวสิ่งใด แน่นอนว่าเป็นสิ่ง ตื่นเต้นและท้าทายสำหรับคุณนะคะ งานใหม่สำหรับคุณ ชิวๆค่ะ ชิวๆยืนค้ำเอวแล้วก็ถือดาบ อายลวงอีกแล้วนะคะไพ่ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณคืออะไรอีกคะ ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม โอเค มาครบแล้วนะคะ โอ้ ความมั่นคงค่ะ ความมั่นคง ความมั่นคง ความร่ำรวย สี่เหรียญ ว้าว คุณจะเป็นคนที่มีความ มั่นคง ในหน้าที่การงาน อะไรก็ตามที่ผ่านมาที่มันเคยสับสนวุ่นวาย เคยมีการ ทะเลทลาย ไขว้เขวอะไรไปกันบ้างนะ เนี่ย ต่อไปนี้จะไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้วนะคะ เดทนี่ไง จบแล้วนะ ชีวิต เดิมๆ อะไรเดิมๆ ที่ไม่ดี อ่า Hangman The Sun Hangman เนี่ย ช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้ความคิดอะไรที่ผ่านมาน่ะ คิดมากคิดเยอะคิดแยะมากมายอ่ะ จบสิ้นแล้วนะคะ จบสิ้นแล้ว เดท เดท มันจบแล้ว เนี่ย The Sun ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ Temperance ชีวิตที่ มีความสุขอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่คุณได้จากที่ผ่านมาน่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่จะทำให้คุณ เติบโตก้าวหน้าและ เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่ Nine of Cups ความสุข ความสุขก้าวมาสู่คุณแล้วนะคะ สิ่งที่ไพ่ทาโร่อยากจะบอกคุณ แต่สำหรับแม่แม่เอาแต่สำหรับสิ เนี่ย จงเปิดใจนะคะ เปิดใจ รับอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ จงกล้าที่จะก้าวออกมาจาก safe zone นะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนิดนึง นี่ การรักตัวเอง คุณจะได้เจอเจอกับคำว่ารักตัวเองอย่างแท้จริง รักตัวเองมาจากข้างในจริงๆ และตัวเองก็เป็นคนที่เข้มแข็ง สามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ ให้ผู้อื่นได้อย่างแท้จริงนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ทาโร่อยากจะบอกคุณในวันนี้นะ อ่ะ งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรับชมรับฟัง คลิปนี้นะคะ หรือช่องนี้นะคะ หรือชื่นชมชื่นชอบแม่หมอด้วยนะคะ ต้องขอบคุณความ ชื่นชมชื่นชอบ และก็ความปรารถนาดีของทุกคนด้วยนะคะ ที่มาคอมเมนต์ มาทักทาย หรือจะมีคำติชมตำหนิติเตือนตักเตือนอะไรใดๆก็ตามนะคะ ควรรับรู้แล้วก็ น้อมรับแล้วก็ ใช้ความคิดพิจารณญาณอย่างดีนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ต้องขอลาไปจริงๆแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขในทุกๆวินาทีและทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย